ทั้งนี้ในคำพิพากษาของศาลปกครองกลางก็ได้ระบุไว้ชัดเจนว่าให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองร่วมกันหรือแทนการชำระเงินซึ่งในที่สุดใครจะเป็นผู้จ่ายเงินนั้นสุดท้ายความรับผิดชอบก็ต้องมาตกอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่ดี และก็ต้องใช้เงินที่มาจากงบประมาณของกรุงเทพมหานครทั้งสิ้นการยื่นอุทธรณ์ทำให้คดีดังกล่าวถูกยื้อระยะเวลาออกไปอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม ปีมิใช่ว่าจะสามารถพลิกคดีให้ชนะก็หาได้ไม่เพราะเป็นเรื่องของการผิดสัญญาโดยตรง หากไม่เชื่อคำแนะนำสุดท้ายกรุงเทพมหานครก็ต้องจ่ายเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดให้แก่เอกชนในที่สุดแล้วดอกเบี้ยก็เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นจากการที่ท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครสั่งให้อุทธรณ์คดีนั้นต้องมีผู้รับผิดชอบจะผลักเป็นภาระของกรุงเทพมหานครทั้งหมดเลยนั้นหาชอบด้วยไม่ เผยเหตุผลศรีสุวรรณแนะชัชชาติเพราะอะไรถึงไม่ควรอุทธรณ์สู้คดีรถไฟฟ้าสายสีเขียวค่ะตามที่ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมาโดยพิพากษาให้กรุงเทพมหานครและบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดร่วมกันหรือแทนการชำระเงินสำหรับหนี้ค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ค้างชำระให้กับบมจ.ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ บี ที เอส ซี สำหรับส่วนต่อขยายที่หนึ่งเป็นจำนวนเงินต้น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทดอกเบี้ย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ล้านบาทและส่วนต่อขยายที่สองเงินต้น แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทดอกเบี้ย หกร้อยสิบเก้าจุดหกห้า ล้านบาทรวมทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดหกห้า ล้านบาทโดยชำระให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุดนั้นจากกรณีดังกล่าวนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเปิดเผยว่าการที่ผู้ว่าชัชชาติออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากรุงเทพมหานครเตรียมอุทธรณ์หลังศาลปกครองกลางสั่งกรุงเทพมหานครร่วมจ่ายหนี้ บี ที เอส กว่าหมื่นล้านโดยให้เหตุผลว่าส่วนต่อขยายที่หนึ่งก็ยังค้างอยู่ในคณะรัฐมนตรีเพราะว่าเขาจะเอามูลหนี้เป็นส่วนของการแปลงสัญญาสัมปทานส่วนต่อขยายที่สองยังมีภาระกับกรุงเทพธนาคมเป็นแค่หนังสือมอบหมายงานทำให้ยังมีข้อกังวลว่ากรุงเทพมหานครมีอำนาจจ่ายจริงหรือเปล่าเพราะไม่ได้มีระบุตัวเลขหรือสัญญาที่ชัดเจนเหมือนส่วนต่อขยายที่หนึ่งโดยจะเอาประเด็นนี้ไปชี้แจงในการยื่นอุทธรณ์ทั้งนี้ในคำพิพากษาของศาลปกครองกลางก็ได้ระบุไว้ชัดเจนว่าให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองร่วมกันหรือแทนการชำระเงินซึ่งในที่สุดใครจะเป็นผู้จ่ายเงินนั้นสุดท้ายความรับผิดชอบก็ต้องมาตกอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่ดีและก็ต้องใช้เงินที่มาจากงบประมาณของกรุงเทพมหานครทั้งสิ้นการยื่นอุทธรณ์ทำให้คดีดังกล่าวถูกยื้อระยะเวลาออกไปอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม ปีมิใช่ว่าจะสามารถพลิกคดีให้ชนะก็หาได้ไม่เพราะเป็นเรื่องของการผิดสัญญาโดยตรงแม้ท่านผู้ว่าจะขอให้ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยในประเด็นปัญหาเพื่อความชัดเจนแต่เมื่อพิจารณาดูแล้วไม่น่าจะคุ้มกับการที่จะต้องเสียดอกเบี้ยตลอดเวลาทุกวินาทีทุกวันทุกเดือนทุกปี จนกว่าคดีถึงที่สุด ตามที่ศาลระบุไว้คือ ตามอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินกู้แบบมีระยะเวลา เอ็ม แอล อาร์ ซึ่งประกาศโดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสำหรับเงินกู้สกุลเงินบาทบวกร้อยละหนึ่งต่อปี ซึ่งถ้ายื้อไป หนึ่งถึงสาม ปี ดอกเบี้ยจะบวกเพิ่มอีกปีละ เจ็ดร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งห้า ล้านบาท ลองคิดดูว่าคุ้มหรือไม่ กรณีดังกล่าวเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเผยอีกว่า หากไม่เชื่อคำแนะนำสุดท้ายกรุงเทพมหานครก็ต้องจ่ายเงินต้น พร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดให้แก่เอกชนในที่สุดแล้ว ดอกเบี้ยก็เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นจากการที่ท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สั่งให้อุทธรณ์คดีนั้น ต้องมีผู้รับผิดชอบจะผลักเป็นภาระของกรุงเทพมหานครทั้งหมดเลยนั้น หาชอบด้วยไม่ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อถึงวันนั้น สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจะต้องทวงถามความรับผิดชอบถึงท่านผู้ว่า และผู้บริหารกรุงเทพธนาคมทุกคนที่จะต้องร่วมรับผิดชอบในดอกเบี้ยจ่ายที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น โดยไม่จำเป็นนี้ด้วย เพราะถือว่าบอกกล่าวกันแล้ว ไม่เชื่อก็ติดตามดูกันต่อไป หลังจากที่ทางด้านของศรีสุวรรณได้แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปทำให้ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นที่มีความเห็นต่างกันกับศรีสุวรรณเป็นจำนวนมากค่ะ เรียกได้ว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยต้องมีเรื่องท้วงติงคุณชัชชาติทุกสัปดาห์กันเลยนะคะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ